นะครับ
Representing Thailand!
สวัสดีครับแฟนมวย กะสีน้ำมวยเดือดมวยมั่น ปี68นะครับมาฝากแฟนๆมวยคือเก่าพี่น้อง มีมวยเดือดมวยมั่น9คู่พี่น้องมื้อนี้ ก็สิมีชิงแชมป์3คู่นะครับก็มวยในรายการอีก6คู่พี่น้องมั่นๆพี่น้องครับ บ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องผมก็จะเริ่มคู่แรกเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่าง เฟดดี้นะครับเฟดดี้เจอกับจอแดนพี่น้องเป็นมวยต่างประเทศทั้งคู่ครับ ต่อยกันในกติกามวยไทย3ยกครับคู่นี้ ก็ต่อยกันครบ3ยกนะครับ กรรมการก็ สู้มือให้ ฝ่ายจอแดนเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับสำหรับคู่ที่1นะครับสำหรับมวยมัน คู่ที่2อันนี้เป็นนักมวยไทยเฮาครับพี่น้อง เป็นการพบกันระหว่างสุริยันเด็กนะครับ หรือไอ้มัดเฟียงควายนี่แหละครับ เจอกับมวย พม่าครับพี่น้องเจอกับพม่าครับ กติกามวยไทยครับ เจอกับท่านสิ้นนะครับ มวยคู่นี้คาดการณ์ว่าจะเป็นมวยเดือดมวยมั่นนะครับ ประจำวันนะครับต่อยกันยกหนึ่ง เนี่ย ยกหนึ่งนี่สุริยันเกือบตายพี่น้อง โดนหมอท่านสิ้นนี่เตะขาเอาเกือบนอกครับ แต่สุริยันเล็กนี่สุดทนครับพี่น้องทนคักหมอเนี่ยหมอเตียเนี่ยทนแห้ง ฮึดสู้ครับต่อยมัดเข้าไปข้างของหมอท่านซี่เนี่ยนับ8ครับพี่น้องในกลางยกที่2นะครับ แล้วก็ต่อยไปต่อยมาต่อยอีกนอกอีกครับที่เนี่ยต่อยหล่ม3เทือกรรมการก็เลยสู้มือให้ สุริยันเด็กชนะนอกไปในยกที่2ครับ คู่นี้สุริยันเด็ก ต่อยสุดมั่นครับพี่น้องชนะท่านซี่ไปแบบโอ้โห สุริยันเด็กก็เก็บท่านสิ้นก็เก็บครับแต่ว่าผมสรุปว่าท่านสิ้นเนี่ย สิบ่เก็บหลายทอสุริยันเพราะว่าสุริยันนี่เจ็บขาครับพี่น้องโดนเตะขาเกือบตายครับคู่นี้ ต่อยนอกครับคู่นี้บ่ครบเลยครับบ่ครบยกนะครับพี่น้องสุริยันเล็กนอกท่านสิ้นไปในยกที่2ครับพี่น้องมั่นสุดๆกับคู่นี้ครับสุดยอดครับคู่นี้เป็นมวยในรายการนะครับ ส่วนคู่ที่3นะครับ เป็นการเจอกันระหว่างโจฮั่นนะครับ โจฮั่นกับโยฮั่น ไอ้สองคนนี่ซื้อมันคล้ายๆกันพี่น้องจำยาก เป็นมวยต่างประเทศคือกัน คู่นี้ต่อยกันครบ3ครับต่อยกันครบ3ยก กรรมการก็ร่วมคะแนนแล้วก็ชูมือให้ โจฮั่นนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนโยฮั่นไป ขาดลอยครับ ครบ3ยกโยฮั่น แพ้ครับ บัดนี้มาถึงคู่ที่4พี่น้อง คู่ที่4เนี่ยเป็นการพบกันระหว่างมวยไทยกับมวยต่างประเทศครับ มวยไทยเนี่ยจะเป็นสินสมุทรนะครับสอกินมี่นะครับ เจอกับนาวเซตนะครับพี่น้องเป็นมวยต่างประเทศครับ มวยคู่นี้ก็คิดว่าสีนอกคือกันครับพี่น้อง ก็นอกอีดีครับพี่น้องคู่นี้นอกอย่างหนักเลยเนี่ยนอกยกแรกครับพี่น้อง กลางยกแรกเนี่ยสินสมุทรต่อยเอา หมอนาวเซตล่มไปตั้ง3เถื่อนอกครับพี่น้องกรรมการ เห็นท่าบดีแล้วก็เลย จับนาวเซตแผ่นอก ยกที่1ครับคู่นี้มั่นครับคู่นี้มั่นเป็นมวยใหญ่ครับคู่นี้มั่นคักนะครับ ส่วนคู่ที่หานะครับพี่น้องที่ก็มาเจอกับมุกคู่ที่หาอีกแล้วครับในคู่ที่หาก็จะเป็นมวยไทยได้พี่น้อง ก็จะเป็นหมอโจณัฐบุตรนะครับนักมวยไทยนะครับ โจณัฐบุตรนะครับ เจอกับบัมบาร่าครับบัมบาร่านี่จะเป็นมวยต่างประเทศนะครับเป็นมวยต่างประเทศ ก็ต่อยกันในกติกามวยไทยนะครับต่อยกันในกติกามวยไทย ก็คู่นี้ก็บ่ครบยกพี่น้อง หมอต่างประเทศนี่เก่งคักว่ะ ต่อยบักโจมัดเดียวล่วงครับ ลงไปนับที่แรก แล้วต่อยอีกเทสองล่วงลงไปนับอีกเทที่สองครับ ต่อยอีกเทที่สามล่วงลงไปนับอีกครับกรรมการทนไม่ไหวครับยกมือให้ปัมปราชนานก หมอโจนั้นสมบูรณ์ไปแบบ ขาดลอยกับจุดปุดพี่น้องคู่นี้โอ้สุดยอดขึ้นกัน นะครับ มาในคู่ที่6พี่น้องคู่ที่6นี่สิเป็นการ ซกกันระหว่างมวยไทยนะครับพี่น้องมวยไทยไอ้เจ้าเสกสรรนะครับ เจ้าเสกสรรอขวัญเมืองนะครับ ก็สิเจอมวยต่างประเทศที่กันนะครับนี่สิเจอกับมวยต่างประเทศอยู่ใกล้ๆบ้านเฮานี่ละซอดิดอูพม่าครับพี่น้อง อันนี้ก็คาดการณ์ว่าสินอกครับพี่น้องมวยคู่นี่ คาดการณ์ไว้ว่านอกแน่นอนคู่นี่ซอดิดอูเจอกับเสกสรรนี่คือต่างฝ่ายก็ต่างเป็นมวยหมัดหนักนะครับ หนักทั้งคู่ครับพี่น้องคู่นี้ แต่ว่าผลการชกนะครับผลการชกเนี่ย นอกกันบ่ลงครับพี่น้องอึดทั้งคู่ครับอึดคักคู่เนี่ย ผลการชกครบ3ยกนะครับ ครบยกเนี่ย กรรมการก็ ชูมือให้เสกสรรออกขอนเมือง ชนะไปแบบขาดนะครับขาดลอยไปนะครับ ครับและที่นี่ก็มาถึงคู่ชิงแชมป์นะครับรุ่นแบนตัมเวทนะครับ รุ่นแบนตัมเวทเนี่ยเป็นการเจอกับระหว่างนิโคลครับนิโคลคาริซิโลนะครับ เจอกับนาบิลอานานนะครับ คู่นี้ชิงแชมป์กันในรุ่น145 ปอนด์นะครับ นิโคลเนี่ย กับนาบินนี่แหละครับชิงแชมป์กันนะครับเด้อพี่น้องคู่นี้ก็บ่ครบยกพี่น้อง คู่นี้ก็บ่ครบยกก็เร็วเกินขาดครับคู่นี้เร็วเกินขาดแห่ง คู่นี้ก็นอกครับนอกยกที่หนึ่งคือกันครับ นิโคลนี่โลนมัดล่วงลงไปนับ3เทื่อครับ กรรมการก็เลยชูมือให้นาบิลชนะคะแนนเอาชนะนอกไปนะครับพี่น้องชนะนอกและมวยชนะคะแนน ไปในยกที่หนึ่งครับ นอกกันในยกที่หนึ่งกับชิงแชมป์รุ่น แบนตัมเวทนะครับ แล้วก็มาถึงมวยชิงแชมป์นะครับชิงแชมป์ MMA รุ่นแบนตัมเวทคือกันครับคู่นี้ระหว่างฟาริซิโอนะครับ เจอกับคอนวอนบอลชินมวยคู่นี้ก็ สุดยอดพี่น้อง นอกครับ นอกยกหนึ่งคือกันครับพี่น้องคู่นี้กันยกหนึ่งเลยครับต้นยกหนึ่งครับนอกเลยครับคู่เนี่ย กับผลก็คือ ฟาริซิโอเนี่ยนอกครับน็อก
30 seconds left in the first round.
คอนบอลชินไปยกหนึ่งครับพี่น้องยกหนึ่งพี่น้องนอกขาดพุดเลยครับ มวยคู่นี้นะครับมันนอกครับไปเมื่อนี้มวยนอกอย่างจังครับพี่น้อง แล้วก็มาถึงคู่เอกคู่ให้ไล่นะครับ เป็นการชิงแชมป์กันระหว่าง มวยไทยเจอมวยไทยครับพี่น้อง ระหว่างตะวันฉายนะครับ เจอกับ ซุปเปอร์บอนนะครับมวยคู่นี้ชิงแชมป์กัน คู่นี้ก็ชิงแชมป์กัน150 155 ปอนด์นะครับ คู่นี้ก็บ่ครบยกพี่น้อง ยกหนึ่งเนี่ยก็สูสีครับสูสีโยเตะไปเตะมานะครับคู่เอกเนี่ยครับเนี่ยชิงแชมป์เนี่ยระหว่างตะวันฉายนะครับ ตะวันฉาย PK แสนชัยเจอกับซุปเปอร์บอนนะครับ ยกหนึ่งนี่ยังเบิ่งบ่ออกว่าไผสิชนะนะครับพี่น้อง บาดนี้ขึ้นยกที่2ครับพี่น้องประมาณสัก บ่ถึงกลางยกแล้วครับ เอาหมอตะวันฉายต่อยฮุกขวาไปก่อนแล้วก็ตามด้วยซ้าย หมอซุปเปอร์บอนนี่ลงไปนอนนับ8ครับพี่น้อง แล้วก็ ตะวันฉายได้ที่นะครับไล่ถลุงเลยครับไล่ถลุงซุปเปอร์บอนนี่ ชนะน็อกไปในยกที่2นะครับ ซุปเปอร์บอนลงเอเดดพี่น้อง ลงเอเดดเลยครับ กรรมการก็ ชูมือให้ตะวันฉายชนะน็อกครับ ชนะน็อกซุปเปอร์บอนไป ในยกที่2นะครับ เมื่อนี้ก็ผลการชกมวยทั้งหมด9คู่นะครับพี่น้อง นะครับทั้งหมด9คู่ ก็เลยเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับได้เบิ่งกันแล้วก็ อย่าลืมนะครับเด้อซอยเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้ผมและทีมงาน แล้วก็คลิปหน้า ก็เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ